โอเคนะครับผมตอนนี้ก็มีรายการ GMX Station นะครับผม กับผมปั้นเคยเลยอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Station ผม อีกเช่นเดิมอีกหาย แม่งคนหายเฉย วันนี้ผมก็จะมาเล่นเซิร์ฟออนะครับไม่เซิร์ฟเวนเจอร์แต่ยังได้คลิปหายแล้ว เกือบตาย โอเคครับแล้วก็วันนี้ผมจะโปรโมทช่องเพื่อนผมนะครับ แล้วก็เล่นไปด้วยนะ ก็เป็น channel Big Guy Channel นะครับแล้วก็ช่อง Keeper Food ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปทางหน้าจอสักด้านหนึ่งนะครับผม แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอดูไป ถ้าไม่ว่างอาจจะไปทิ้ง นะครับงานเยอะงานเยอะโอ้โหแหลกชิปโป่งเลยเว้ยอู้หูตายเลยครับ โดนเพื่อนลัดเดี๋ยว มึงยิงได้ไงthe fuck เดี๋ยว ไม่น่าโปรนะ มาเล่นซองใหม่ดีครับรอบที่แล้วผมใช้ตัวของคนอื่นไปนะโปรนี่วะ ตอนนี้ผมมาใช้ตัวตัวเองนะ ก็คือมันโกงมากอะผมต้องซื้อไอ้นั่นก็โปรนี่วะ มึงโปรกี่คนในฝั่งนู้นโอ้โห สุดยอดครับแห่ง Station นะผมก็ไปเล่นเกมอื่นแล้วนะ อุ้ย ถ้าผมเล่น ROV คุณจะดูกันไหมเดี๋ยวผมอาจจะมาอัดนะถ้าคนดูนะ ถ้าใครไม่ดูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าคนคอมเมนต์เยอะผมก็จะอัดลงช่องเลยตั้งแต่ผมเล่นอยู่เลยนะครับ ROV ลอบก็ได้ไอ้เชี่ยแม่งปู โดนไปปั๊บกูตายก่อนปืบปืบโดนหนึ่งไอ้ชิปปงแล้วชิปปงแล้วชิปปงแตกดิสัตว์ปืนซองกูเทพ ไอ้เหี้ยก็ตายอยู่ดีโดนโปพุ่งตาย การแดงทั้งหมดแล้วครับ อีสัตว์เอ้ย ขาดความอบอุ่นแล้วไงวะไอ้เชี่ยโปเนี่ยฮะ พวกพ่อแม่ไม่รักนะ เงี้ยแหละเงี้ยโป ไอสัตว์นี่กูจำได้มึงด้วยนี่ตาย มันติดอันดับคิวเนี่ยไอ้เชี่ยเนี่ย โอ้โหโอ้โห ตามบ้านมาแล้ว GM ก็โม้ไว้เลยครับแบน IP เครื่องแบน IP เครื่องก็เฮียแล้วครับแบน IP เครื่องมันคงไม่มากอะไรนะ โอ้โห ไอ้เชี่ยจะไรดีมะ เกมนี้ก็เน้นเติมอย่างเดียวครับสำหรับใครที่มาเล่นใหม่ๆนะครับมันเน้นแต่เติมนะผมบอกไว้ก่อน บางทีว่าจะเก็บปืนไปเล่นมันก็พอได้แต่ว่า ไม่ว่าคุณจะแบบมีแบบจะได้อยากอะไรเนี่ยคือมันต้องเติมเท่านั้นมันคือมันต้อง option เติมนั้นคือ ถ้าใครเป็น P0 เงี้ยแต่เวลเขาเนี้ยผมนับถือเลยเวล100อะไรเงี้ยนับถือมาก แต่อย่างน้อยคนมันต้อง V1 อ่ะแน่ๆบอกเลย ไม่คุณจะซื้อแบบอะไรไม่ได้ที่เป็น VP เลยคือแบบ คือสล็อตเนี่ย ก็ต้อง เป็น VP ขึ้นไปเท่านั้นถึงจะสุ่มได้ถ้าเป็น V0 เนี่ยสุ่มไม่ได้นะก็ประมาณนั้นแหละ แล้วมึงไม่ยิงให้ตายไปเลย น่าเบื่อน่าเบื่อเกมนี้เนี่ย น่าเบื่อน่าเบื่อ เล่น Adventure ช่วงนี้แต่ก็เริ่มเบื่ออยู่ดีเพราะว่ามันขี้เกียจฟาร์มเวลครับ ผมก็ไปเล่นในเกมอื่นนะ โอ้โหโอ้โหอีดอกโดนเต็มเต็มเลยครับ จัดมาให้เต็มกระบอกเลยโอ้โห ออกแม่งเลยสัตว์รำคาญแรงรถช่างแม่ง นะครับหรือฝีมืออยู่ที่แรงใจ มาอีกสักตาผมรีบอัดเลยนะเน็ตกากด้วย ไม่น่าลงได้เยอะมาก อันนี้ก็โปรนี่ไหวเชี่ย <laughs> มันเล่นเอาได้กล ไม่ต้องได้มนก็ต้องด้วยคาถาแล้วจังหวะนี้นะครับในเมื่อ โปรมันเยอะสัตว์กูก็จะเอาโปรกูไปด้วยนะจ๊ะ มันจะมีคนมาไหมเนี่ย ไปนะ ดูถ้วยมันก็รู้แล้วโปรชิบหายเนี่ยดู เฮ้ยแต่ไม่แน่จะเทพก็ได้ยุคเพราะว่าคนยุคเก่าเนี่ยถ้วยทองเยอะมากนะ แบบไปดูตัวแบบไม่ใช่ชื่ออิมซอนนะชื่อ พวก L Timo กับ L K O นะครับไปดูตัวได้มันจะแบบเหรียญโคตร โคตรโคตรเยอะเหรียญทองอะ ไม่รู้ช่วงนั้นมันไก่เยอะเอามาดูมันจะโปไป ไหนวะเฮ้ย ชัดเจนว่ะ ชัดเจนเอาหน้าแน่แบบนี้ อ๋อไม่ใช่นึกว่ามึงจะโปไอสัตว์ เพราะโปที่มันใช้คือโปทะลุกำแพงครับต้องเอาหน้าแนบกำแพงถึงจะเห็นนะครับ เฮ้ยทุยโปมองทะลุแล้วก็เปิดทะลุกำแพงด้วยนะครับก็เป็นผสมกัน หมอมาตึ๊ด อีเชี่ยเกือบตาย ดูผมว่าวแค่ไหนยิงไม่โดน เยโด มันไม่โปรอ่ะคุณผู้ชมสุดยอดครับ เทพจริงคนนี้เทพจริง มันใช่เหรอวะ มันน่าจะมอดนะครับ ไม่รู้มอดจะใช้ได้อยู่หรือเปล่าแต่ว่ารู้แค่นี้ตอนเนี้ย ไอ้ล่องหนน่าจะใช้ไม่ได้นะเพราะผมไม่เจอนะเจอแต่แบบออกมายิงแบบกาดรัวๆแหละ เปิดหน้าเปิดตาเลยทีเดียวนะฮะเรามุดไปเราจะตายทันที3 2 1มุดไปแล้วจังหวะนี้นะแปดเต็มหน้าคุณเลยนะครับเย่ ตายหนึ่งครับตายสองครับแน่มันโป แตกสองเลยทีเดียวจังหวะนี้ท่านผู้ชม อู้เชี่ยตกใจเพื่อนโอ้โห แรงเนี่ย จะเอาซองใหม่มาใช้ไม่ได้ใช้เลย เฮ้ยยิงเชี่ยเลย ปืนนี้มันโกงว่ะผมชอบ ขนาดคน V15 ยังใช้ไอ้ปืนเนี้ยถ้ามันมีอ่ะ โกงแค่ไหนอ่ะอู้หูอู้หูดูกูไปไว้เร็ว นี่ไงเอาไปดิ แต่ว่าปิด aim ไม่ค่อย work กับปืนนี้ไม่รู้ ผมว่าผมใช้ Dark ดีกว่าในปิด aim นะปืนนี้ผมใช้เปิด aim ไม่ทุยปิด aim ไม่เป็นเปิด aim ไม่เป็นก็บ้ายิงอะไร นี่งา ใช้นี่ดีกว่าซองจะยิงไม่โดน มันก็รัวอยู่นะครับแต่ไม่ได้รัวมากอะไรขนาดนั้นนะแต่มันก็รัว คือถ้ามันเป็นทางแคบอะคือเรากดกาดมั่วเลย โอ้โหแล้วกูเปิดสักขนาดนี้มันก็เห็นนี่ นี่ครับกดค้างสไตล์กดค้างงา เอาอีดอกล้านหมดเลยแม่ง ผมว่ามันต้องอ้อมหลังเว้ย คุณผู้ชมคิดว่าไหมมันต้องอ้อมหลัง อ้อมหลังไหมวะ เอ๊ะรอดคว้างแฟกไปทางนี้อือหือเต็ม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 เลยนะสัก แตกไปดิ นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว โอ้โห มีการอ้อมหลังด้วยนะครับ วางหน่อยจ๊ะเอใช่ไหมวะ ไหวไหมจ๊ะ ดีมากกูกู้เอง เรียบร้อยครับ งอ แมตช์ที่สองแหมแบบไม่มีโปรอย่างนี้เลยเนาะ เดี๋ยวกูแป๊กแพ้ตอนนี้ขึ้นมาชิบหายจะต้องชนะ เท่านั้นนะฮะ จะได้ไหม ควางแกกำแพงไว้ก่อนเผื่อมันหลบอยู่ มันก็จะโดนเหมือนกัน มุมนี้นี่ยอดฮิตเลยนะยอดฮิต แน่แน่แน่เห็นเห็นเห็น กระโดดตรงนี้ครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บตายหนึ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บรอดมันพกกาเลยเออ สวยงามเพื่อน ตายสัตว์ มีไหมวะหมดแล้วเว้ย โอเค อีกตัวมันตุ๋ยอ่ะ ผมว่าใช่ชิบหลอนแม่งหมด โคตรกลัวโดนยิง เก็บโล่งครับโล่งตัวนี้โล่ง let's go ครับ let's go เจอแล้วอีกตัวแม่งลงมาทางนี้ เอ้า1 เม็ดอะ1 เม็ดอะเนี่ย ไม่ได้เลยก็ต้องเอาด้วยกล เอ้ย เอ้ย งอ ตรงนี้แหละ แล้วแคนอาร์ยังรับคนอยู่เหมือนเดิมนะครับแคนอาร์แซไปแล้วนั่นแหละเดี๋ยวช่างแม่งนะฮะ โอเคก็ยังไงก็ตามใครอยากเข้าก็เข้าได้เลยขอเป็นก็เป็นชื่อนะครับ โอ้โห เยโต้ถ้วยเงิน โอ้โห ตอนนี้มีประมาณนี้แหละนะฮะ มีเวียโซมาด้วยน่า เทพรู้สึกจะมีอยู่ประมาณนี้ <laughs> 1 2 3 4 5นะครับ อาจจะ6ก็ได้อ่ะนี่ก็แบบที่เหลือก็แบบยังไงบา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 ไม่รู้นะครับ คนที่ดูพูดเป็นคนหน่อยแบบประมาณนะฮะ7ทุยกี่คนจำไม่ได้ช่างมัน นั่นแหละนะโอเคก็ว่าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ Goodbye see you again.